สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกว่า ผมโดนแกงแล้วครับ โดนหลอกแล้ว นี่ครับ โดนร้านน่าจะที่จีนนั่นแหละ แม่งเอ้ยลดราคาจึงว่าทำไมมันถูกจังวะ สั่งมา แล้วสั่งเยอะซะด้วยดิ นี่ครับ อันนี้คือแกะออกแล้ว แล้วก็แปะกับผนัง แม่งแปะไม่อยู่เลยครับ มันเป็นของปลอมครับ ไม่ใช่ของแท้ ที่เขาขายกัน ถ้าของแท้ที่ผมเคยซื้อเนี่ย มันจะเหนียวมากเลย พอลอกออกแล้วเนี่ย แปะผนังก็อยู่เลย แน่นตับ อันเก่าอ่ะ ที่ผมแปะอยู่มันยังอยู่เลยตอนเนี้ย ยังไม่หลุดเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู แต่เดี๋ยวก่อน ให้ดูอันนี้ก่อน อันนี้เนี่ยมันคือ ตะขอแปะผนังนะครับ ตามที่ร้านมันบอก ตะขอแปะผนัง ตอนแรกผมคิดว่าผมเช็ดผนังไม่สะอาด เช็ดแล้วเช็ดอีก แล้วก็แปะเข้าไปใหม่ แม่งก็ไม่อยู่ครับ แล้วผมจะให้ดูร้านที่ผมสั่งมา นี่ครับ ร้าน นี่แหละครับ คือร้านของมัน ไอเวน แปะไม่อยู่เลยครับ นี่ที่มันบอก10ชิ้น ตะขอแขวนติดผนังอเนกประสงค์ ไม่ต้องเจาะผนัง อยากจะไปปาร้านมันจังเลย แล้วเสือกได้4ดาวครึ่งเลยนะ นี่ครับ นี่รีวิวมีแล้ว ไม่ติดเลย บิดบิดงองอเดี๋ยวจะให้ดูร้านมันครับ ชื่อร้าน อย่าได้ไปสั่งเชียว ผมเตือนแล้วนะ แม่งแปะไม่อยู่เลยครับ นี่ชื่อร้านมัน ไปหน้าร้านเลย นี่ครับ ชื่อร้าน ดูดีๆนะครับ ก่อนสั่ง เดี๋ยวงานจะเข้า มันถูกครับ แต่เปลืองตังค์เสียเวลาเปล่า แล้วผมสั่งมา น่าจะเป็น100ตัว เซ็งเป็ดเลย เนี่ยร้านเนี่ยครับ อย่าได้ไปสั่งเยอะ ไอชุดแรกที่ผมสั่งมามันก็นานแล้วนะ จำไม่ได้แล้วว่าร้านไหน แต่ก็ดูที่ราคาแล้วกัน ดูที่ราคากับคนที่รีวิวครับ ถ้ามันแปะได้จริงเนี่ย มันก็จะมีดาวเยอะ แล้วก็รีวิวดี ผมเห็นมันถูกไงเลยลองสั่งมาดูแจ็คพอตแตกแล้วครับ ยัง เดี๋ยวต้องเซ็นเซอร์เลยอะถ้าพูดไปเนี่ย ยัง เลยครับ กด YouTube มันไม่ให้พูดคำหยาบครับ พูดมากไม่ได้ ไอ้เวรเอ้ย เวรจริงๆครับ แล้วดู สั่งมาเป็นถุงเลยครับ ให้ตายเถอะ แปะก็ไม่อยู่ บูดบูดเบี้ยวเบี้ยวสงสัยคงต้อง ใช้กาวยางครับกาวยางแปะข้างหลัง แล้วก็กดแปะเข้าไป เอาไว้แขวนของได้ ผมเตือนแล้วนะครับร้านที่ให้ดูอ่ะ อย่าได้ไปสั่งมันเชียว หาร้านอื่นครับดูรีวิวดีๆ แต่เห็นแก่ของถูก แล้วจะเป็นแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูขอที่ผมติดนะครับ ติดมาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ ทุกวันนี้มันยังอยู่เลยเนี่ยยังไม่หลุดเลยครับ เนี่ยครับของดีของแท้ แขวนกระเป๋าอยู่เนี่ย ดึงยังไงมันก็ไม่ออก โคตรแน่นนะครับอย่างเหนียวอ่ะ เนี่ยแขวนอยู่อย่างเงี้ยมาปีกว่าแล้วเนี่ย แน่นตับ นี่ครับแล้วเดี๋ยวดูอันนี้นะ อันที่อยู่ในกองเนี่ยเดี๋ยวจะแกะแบบใหม่ๆเลย เดี๋ยวจะไปแปะให้ดู เดี๋ยวเช็ดก่อน ถ้าของดีอ่ะแค่เอานิ้ว ลูบๆมันก็อยู่แล้วครับ ผนังอ่ะ เดี๋ยวดูของไอ้กากนี่นะครับ ไอ้กากไอ้เวนตะไลเนี่ย โอ้โหอยู่ไหมเนี่ย ถ้ามือดึงอย่างเงี้ยแขวนอะไรก็ไม่อยู่ครับดูนะ เนี่ยแค่นี้หลุดแล้ว โอ้ย ห่าเอ้ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนี่ย เอามาให้เบิ่งกันเฉยๆ เวลาสั่งของก็อย่าเห็นแค่ของถูกครับ อย่างงานจะงอก ใช้งานไม่ได้อีก ตอนแรกก็ว่าจะเอามาขายเนี่ย บรรลัยไส้เลย อะไรเนี่ย โอ้โห ใช้กาวร้อนแปะมาด้วย นึกว่าเป็นชิ้นเดียวกัน ไปแค่นี้พอดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้มาเตือนมาให้ดูเฉยๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ไปคลิปหน้า